มาแล้วจ้า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้คำราชาศัพท์กันนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนเรื่องนี้ก็คือ จะต้องจำลำดับพระราชวงศ์ให้ได้ ซึ่งครูได้แบ่งลำดับพระราชวงศ์เป็น ห้า ระดับด้วยกัน คือ หนึ่ง พระบาทสมเด็จนะ สอง คือสมเด็จพระบรม สาม คือสมเด็จเจ้าฟ้า สี่ คือพระองค์เจ้า และ ห้า คือหม่อมเจ้า ทั้ง ห้า ระดับนี้เป็นชั้นที่จะต้องใช้คำราชาศัพท์นะคะ ส่วนที่ต่ำลงไปจากนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการสังเกตว่าคำต่างๆเหล่านั้นอยู่ในระดับชั้นไหนนะคะ บุคคลนั้นอยู่ระดับชั้นไหน ให้สังเกตจากคำในชื่อ ในชื่อจะบ่งบอกอย่างเลย เช่น คำว่าพระบาทสมเด็จจะมีปรากฏอยู่ในชื่อเห็นไหม ซึ่งแสดงว่าอยู่ในชั้นของพระบาทสมเด็จ ในชั้นนี้จะมีเพียงแค่บุคคลเดียวคือกษัตริย์เท่านั้นนะคะ กษัตริย์เท่านั้น ดังนั้นชื่อทั้งสามชื่อนี้เป็นชื่อของกษัตริย์ ที่เห็นเห็นเลยก็คือ ชื่อของกษัตริย์รัชกาลที่สิบของเรานั่นเอง ชื่อบนเป็นชื่อเต็ม ชื่อที่สองเป็นชื่อที่บั่นทอนลงให้สั้นลง อันที่สามคือชื่อที่เราใช้เรียกขานในปัจจุบันนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมามาดูชั้นที่สองกันบ้าง ชั้นที่สองนะลูก เป็นชั้นของสมเด็จพระ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ มีคำบอกบอกไหมว่าอยู่ในระดับชั้นใด เห็นไหม มีเห็นไหมข้างหน้าเลย สมเด็จพระ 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 และสมเด็จพระ นี่คือวิธีการสังเกตนะ อ่ะ ต่อมา ชั้นที่สามค่ะ คือชั้นเจ้าฟ้า อ่ะ อาจารย์ ชั้นนี้ไม่เห็นมีคำว่าเจ้าฟ้าเลย อันนี้พิเศษนิดนึงค่ะลูก จริงๆแล้วในสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ย จะมีคำว่าชั้นเจ้าฟ้า แต่พอตอนหลังเนี่ย ชั้นเจ้าฟ้าได้มีการอวยยศเพิ่ม ทำให้คำว่าเจ้าฟ้าหายไปในรัชกาลที่สิบนะ อย่างอันนี้ก็คือว่าจะมีอยู่สองระดับชั้นก็คือชั้นเอกกับชั้นโทนะคะ ชั้นเอกกับชั้นโท ชั้นเอกคืออะไร ก็คือเจ้าฟ้าที่มีพ่อเป็นกษัตริย์ และมีแม่เป็นเจ้า ยังไงล่ะ ก็คืออย่างเช่นองค์แรกนี่ทูลกระหม่อมหญิงเห็นไหมคะ บนราชกัญญาเนี่ยมีพ่อเป็นกษัตริย์ มีแม่เป็นเจ้าถูกไหม ซึ่งชั้นเอกเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะพิเศษคือเกิดมาก็มียศติดตัวมาด้วยเลยตั้งแต่เกิด ดังนั้นคำเรียกขานก็คือจะใช้เรียกผู้ชายที่เป็นเจ้าฟ้าที่อยู่ในชั้นเอกว่าทูลกระหม่อม ส่วนผู้หญิงเราจะเรียกว่าทูลกระหม่อมหญิง ดังนั้นทูลกระหม่อมหญิงนะคะ ของเราเนี่ยที่ทำ to be นะ ถึงแม้จะลาออกจากฐานันดรแล้ว ก็ยังมียศติดตัวอยู่นะคะ ถือว่ายังเป็นเจ้าอยู่ในชั้นเจ้าฟ้านะลูก ต่อมาพระองค์โสมสวลี พระองค์นี้คืออยู่ในชั้นโทเพราะมีพ่อหรือแม่เป็นเจ้านะ อ่ะ ทีนี้ดูต่อไป ดูต่อไปในชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่สี่นะคะ ชั้นที่สี่มีคำบ่งบอกไหม มี มีคำว่าอะไร พระองค์เจ้า พระองค์เจ้า เห็นไหม ไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ด้านหน้าเสมอไปนะ บางทีก็อยู่ตรงกลางชื่อ เพราะนั้นต้องสังเกตดีๆนะคะ ต่อมาชั้นที่ห้าคือชั้นหม่อมเจ้า จริงๆแล้วหม่อมเจ้าเนี่ยมีหลายชั้นมากๆ มีหลายคนมากๆด้วย แต่ครูจะยกตัวอย่างมาเพียงแค่สองคน สังเกตดูมีคำบ่งชี้ไหมว่าเป็นหม่อมเจ้านี่ไงข้างหน้าเลย เห็นไหมหม่อมเจ้า อ้าว แล้วถ้าคนคนนั้นคือพระพระสังฆราชล่ะ อยู่ในชั้นไหน ต้องใช้คำราชาศัพท์ชั้นไหน ทำไมถึงต้องให้พระสังฆราชเนี่ยใช้ราชาศัพท์ เพราะพระสังฆราชถือว่าเป็นประมุขของศาสนาถูกไหมลูก ดังนั้นจึงต้องใช้คำราชาศัพท์ พระสังฆราชจะอยู่ระดับที่สี่ค่ะ คือพระองค์เจ้า จำไว้นะ ทำดอกจันไว้เลยก็ได้ ว่าพระสังฆราชเนี่ยใช้ชั้นนี้นะ อืม โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการใช้คำธรรมดาให้เป็นคำราชาศัพท์บ้าง ในกรณีนี้คือการใช้ทรงค่ะ การใช้ทรง ให้เอาทรงบวกกับกิริยาสามัญเพื่อให้เป็นกิริยา